เอ๊ อ่ะย่าพูดเลยวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็แตกต่างจากทุกวันแหละเพราะว่าคือวันนี้ก็คือเราเดินของ L'Oreal ไงแล้วคือคิวมันก็จะแบบว่า
อืม
เอ่อคิวมันก็จะไม่ไม่ไม่เหมือนกับอันอื่นเพราะว่าพอมันจะเป็นตอนที่มันจะเป็น
เยอะ
part ของ Spoke ของ L'Oreal ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มกันคนแล้วไงเออแล้วพอเขากันคนเสร็จปุ๊บพอพอ
อืมอืม
Spoke ของ L'Oreal เดินครบหมดแล้วเนี่ยเขาก็จะแบบปล่อยให้คนที่เหลือเข้าไปหมดอะไรอย่างนี้
เออ
อืม
ซึ่งวันนี้ก็บรรยากาศมันก็เออจะจะแตกต่างจากจากจากสองวันที่ผ่านมาแล้วก็ จริงๆตอนลงไปข้างล่างก็แบบว่ามีแอบ ไอ้นี่เหมือนกันนะคุณแม่เพราะว่า
กังวลใช่ไหม
มีความกังวลนิดนึงเพราะว่าหนึ่งคือวันนี้เราก็รีบแต่งหน้าแล้วก็แบบนู่นอะไรก็ไม่รู้แบบคือเอาเป็นว่าโลกกว่าวันที่เราใส่เวอร์ซาเช่อีกอะมีความรู้สึก
อืม ก็จริงๆก็รู้สึกเหมือนกันเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่ามันมีอะไรหลายมาคือถ้าสมาธิไม่ดีคือเจ๊ง
ใช่เพราะจริง คือเพราะวันนี้คือเหมือนหลังไมค์เราเนี่ยคือเรามีเรื่องต้องแก้ปัญหาเฉพาะในเรื่องเทคนิคเรื่องเทคนิคที่เราต้องแก้กันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องตารางของเราแล้วก็
อืม ปัญหาเยอะ ใช่ใช่ใช่ ตาราง มันดีเลย์นะมันช้ากว่า
อะไรต่างๆเออเรื่องของทีมงานที่ว่าใครจะได้ไปบนพรมใครจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ประ
ทำให้เหลือ ลดเลิศประสานงาน
ประสานงานอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบสติแตกแล้วพอเลยแล้วก็แบบ วันนี้คือตัวใหญ่เดินจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ฉันแอบเห็นช่างแต่งหน้าคือป้าชาลอตที่จะต้องแต่งอยู่พรุ่งเนี้ยมองแล้วก็บอกว่าอุ้ยสวยมากเลยแบบว่าวันเนี้ยมันแบบว่าแตกต่างจากสองวันที่ผ่านมานะ
อื ม ใครเข้ามาคะเมื่อกี้นี้
เออนั่นแหละ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเข้ามาร่วมเลยเร็วๆมอมอเข้ามาเร็วมอมอเข้ามา อ่ะมอมอขึ้นนั่งนี้มอมออุดรูล่วงนี้
นี่นี่นี่
มอมอหยุดเนี่ยไม่ได้มันเก็บมันเก็บเฟรมไม่ได้แล้วยู
ตายตายตาย
เออแล้วก็เอาต่อ
อ่า
ยูยูยูอ่ะแล้วไงต่อ
ต่อต่อต่อแล้วเสร็จแล้วเราก็เห็นแบบว่าอ๋อชีกระซุบกระซิบกันแล้วก็บอกชมผูชมผูชมผู
โอ้ คุณแม่ ชมผูชมผู
เพราะนางต้องแต่งเราพรุ่งนี้ไง
ชมผู เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เดินกัน
ใช่
ชมผูชมผู
ไปตรงเออเราก็เดินไป backdrop ใช่ปะ
กดกิ่งห้องนู้น
ฉันก็เห็นนางแบบมามายืนใกล้ๆเราก็เลยเข้าไป Hi you I'm for make up from Thailand
นี่น่า รักมาก
เออ
นะ ฉันบอกอ๋ออยู่เขาก็ชมฉันสุดไปอ่านแล้วนี่ก็อยู่ในเหตุการณ์ฉันก็เลยประสานงาต่อ
เหมือนมีสายสะพายนะ Make up from Thailand เออ เออนี่เขาน่ะชอบ you you น่ะชอบเขาต่างเออเออเดี๋ยว
เออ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 
ต่างๆ
ส่ง
อ่ะแต่จริงๆเราก็ตาม
นานา
ตาม
ไอจีเขาอยู่เพราะเขาก็คือมือหนึ่งของที่นี่เลย
ใช่นางคือซึ่งพรุ่งนี้นางจะแต่งเราซึ่ง
จริง
นางจะแต่งชม
เราว่านางก็ต้องแอบเครียดเหมือนกันนะคุณแม่
นาง
เพราะคุณแม่
เขา
เครียด
โขก
เครียด
นางเครียดไหม
ไว้น่ะ
นางเครียดนะบอกว่าผมฉันดีมาก
นางเครียด
เออ
อ่ะ อ่ะเอาอย่างนี้ละกันอ่ะพี่ป้อมพูดก่อนเลยวันนี้ทำไมถึงเลือกลุคการแต่งแบบ smoky eye แบบนี้คะ
แบบนี้ใช่ป่ะเพราะว่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไอจะซูมใกล้ๆนะ
ตรงเลยเพราะว่าหนึ่งลุคหวานเราก็มีแล้วใช่ป่ะแล้วชุดมันเป็นอย่างเงี้ยก็คือถ้าเกิดเราหน้าเบาอ่ะมันก็กลายเป็น
โอ๊ย
pattern ไป
ฉันชอบการยืนขึ้นอธิบาย
ถูกต้องป่ะแต่ว่าเราอ่ะมาขนาดเนี้ยเราต้องการที่เหมือนจุดประกายที่ทำให้คนต่างชาติเนี่ยเอ่อเห็นเราแล้วสะดุดตาก็เลย เอาเป็นบล็อกนี้ก็ดึงความเป็นล็อกเข้ามานิดหน่อยแทนที่ที่มันจะหวานไปหมด
ร็ อกร็อกเล็กๆโอ้โห
ล็อกเล็กๆมันก็
อะไร
อ่า
แบบว่าโอเค
อัลบั้มวัยรุ่น
แล้วก็คือได้รับการชื่นชมมากตั้งแต่ข้างล่างแม้กระทั่งแบบแต่ฉันน่ะดีใจที่ช่างแต่งหน้าระดับโลกคือมือหนึ่งของฝรั่งเศสชมฉันต่อหน้าเลยฉันก็เลยแบบว่าโอเ
ลอย
โอ้ยแบบ
ค
ไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้วนะอิ่ม
ปลื้มปลื้มปิ่มปลื้มปิ่ม
อิ่มทิพย์
ก็กิน
อ่าอ่าตัดไปที่อาจารย์เอกกับการทรงผมเรียบแสกข้างทัดหูขนาดนี้คะคือไงคะ
เราต้องการเบรกความหวานค่ะ
เอ
ถู
อ่า
อ
เพราะชุดมันหวานมาแล้วก็
ก เข้าใจตรงกัน
ถูกเราก็ได้คุยกับคุณวินิตว่า
คุณมินิ
เราไม่ควรมาสายหวานอ่า
อืม
อืม
อย่างนี้เราต้องควรมาแบบ
เราเสื้อเราหวานแล้ว
แต่เราเป็นคนดีนะ
เราคนดีเราคนดีเราคน
โอเค
เออเออเออ
ดี ก็เลยแบบคุยกันว่าเอ๊ะจะยังไง ก็เลยบอกว่าเอ๊ะเราควรจะมาในสายแบบเท่นิดๆอะไรเงี้ยเพราะคุณวินิตฟาดตาแล้วอย่างนี้
จริงๆ ไม่หรอกจริงๆแล้วเรื่องทั้งหมดทั้งมวลอ่ะพวกเราอ่ะก็ใช้ความเป็นศิลปะ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูผมด้านหลังของอจอนิดนึง
ดูเลยดู
อ๋อนางซูมด่ะ
เพราะว่าผมด้านหลังอจอดีมาก
เลย อ่า
เอองานฝ้าย
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโป๊ะเดี๋ยวโป๊ะ
ตรงฟางผู้ป้าย
อ่า
เดี๋ยวแม่ป้อมหลบนิดนึงค่ะบางแสงนิดนึงเอออายะบิดหัวสิคะมือเออ
อ่ากราฟิกเล็กๆกราฟิกเล็กๆอ่า
เออ
inspiration มาจากไก่ห่อใบเตย
ไม่ใช่ค่ะไม่เอาค่ะ
ฉันพูดเล่น
ป้องค่ะนี่เอกเองค่ะ
ไม่แต่จะบอกว่าเอาจริงๆนะตอนแรกอะพอเห็นตัวเองอุ๊ย ตกใจนิดนึงเหมือนกันนะคุณแม่แอบตกใจคือไม่นึกว่า
ฉันก็ต้องไปบอกว่านี่มันไฟเหลืองขอ
ไม่นึกว่าแม่จะแบบว่าจัดจัดหนักขนาดนี้แล้วก็คือพอแต่ว่ามันจำเป็นมากๆเลยนะกับการที่เราจะต้องเห็นตัวเราก่อนคือไม่ใช่แบบว่าโล่งๆๆแล้วก็ไม่แล้วก็ลุกไปไปเลยแล้วไม่เห็นว่า
ไม่เห็น
total look ตัวเอง
ไม่วันเนี้ยถ้าสังเกตดูนะพี่ป้อมจะแต่งตาเสร็จปุ๊บยังไม่ shading ยังไม่ทำอะไรเลยไปเปลี่ยนชุดมาก่อนเลย
เออ
เออ
แล้วก็ค่อยมาดู contour ทีหลังก่อนแต่งหน้าพี่ป้อมก็ไปนั่งสมาธิดูอยู่ดูชุดอยู่ตรงนั้น
ไม่ใช่ฉันจะขอให้เอาชุดมาแขวน
ไม่ใช่นางมีการแบบว่าเอาชุดมาแขวนด้วยแล้วพอนางก็แต่งแต่งแต่งไปแล้วนางก็แบบ
หันไปมอง
จริงๆมันเป็นแบบเราต้องจินตนาการแล้วเราก็ไปลุกถึง
ไม่ใช่แต่ไม่มีใครไม่ชมเลยนะตั้งแต่เดินก้าวไปนอกที่อ่ะ
ไม่ใช่ฉันขอพูดใน
จริง
part ของฉันได้ไหมทำไม
จริง
เออได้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 
ทุกคน
ๆอ่าได้สิพูดไป
เอาพูดไปสิ
ไม่ฉันจะบอกว่าพอเห็นตัวมันเห็นตัวเองปุ๊บใช่ป่ะเราเราถึงจะรู้ว่าเราจะต้องแบบว่า pull off attitude ไหนนึกออกไหมแล้วแบบว่าพอเจี๊ยบถ่ายรูปอะไรแล้วพอส่งเข้ากรุ๊ปมา
อืม
ๆอยู่ก็เลยจบ
ปุ๊บอยู่บนรถ ไม่พออยู่บนรถใช่ป่ะคุณแม่แล้วเราก็เห็นรูปตัวเองแล้วเราก็โหลดดูอ่ะคือเราก็จะรู้แล้วว่ารูป angle ไหนที่แบบว่าด
ที่มันด
เห็นไหมีล่ะ
เพราะว่า มันแบบคือเหมือนพอตามันดุเนี่ยก็คือแบบบางบางมุมอ่ะมันก็จะมีแล้วก็คือต้องไม่แบบ
บางอัน
ห้ามถากห้าม
อาโ
ห้าม
ถาก
ท
ถากตาเพราะว่า
ห้าม
ก็
มันตา
ถาก
ต้องใช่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 
มันดุแล้วอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยต้องแบบว่า
ปรือหวาน
ก็ทำได้ดีมากนะ
คือ คือเปลือยแต่ไม่ใช่ปลือหวานน่ะคือแบบว่าเราก็จะรู้
ก็ไม่ถึงกับหวานหรอกอืม
ต้องเข้าใจ
ว่าเพราะว่า
soft ลงหน่อยหน้าต้อง
ต้องเข้าใจ
ใช่คือเรา
ต้อง soft
เมคอัพ
ถูกต้องคุณแม่พูดถูกต้องคือเราต้อง
soft
ต้องเข้าใจในลุคแล้วก็ต้องเข้าใจว่าวันนี้แต่งตาแบบนี้เราควรจะทำยังไง
เข้าใจลุคเราไง เออ ใช่ฉันก็จะได้ใส่จริตฉันถูกว่าเออวันนี้ฉันเป็นชะนีแบบไหน
ถูกต้อง เห็นไหมล่ะแหมก็ทำกันมาเป็นกี่สิบปีนะมันก็เป็นทีมเวิร์กมันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็เวลาเราคุยกันแชร์กันมันก็เหมือนแบบเข้าใจตรงกันแล้วมันก็ชอบในแบบว่าโอเคเราก็เบรกนู่นเบรกนี่เป็นงาน
มันเป็นทีมเวิร์กเอ อ
แต่หญิงเหนื่อยมากหญิงเหนื่อยไหม
ศิลปะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช่ก็ค่อนข้างแบบ
เหนื่อยมากตัวร้อนจีเลย
แต่วันนี้ตัวใหญ่จริงๆหมดเลยเนาะ
happy แล้ววันนี้แบบ
เออแล้ว
ใช่
ดาราใหญ่ๆ
ตอนแรกตอนแรกที่
ตัวใหญ่
เยอะ
แบบว่าลงไปตรงไอ้ตรง
หมดเลย
เออ
ค็อกเทลอะไอ้แบบว่ามีใจแบบว่าใจแป้วนิดนึงอะนึกออกป่ะ
อืมใช่ก็อายเข้าใจ
เบลคก็สวย
เจอเบรกเจอ
ไอชอน
เล็กอัชวารายา
เบรกในลีฟแล้วก็เจออีนี่ด้วยนะเต็มไปหมดเลย
เจอไอชวาลาแล้วก็แบบว่าเจอคู่ปรับเก่าฉัน
แต่ละนาง
นั่นคือ
ยายจีนซึ่งมาชุดใหญ่มาก
สีดำชุดใหญ่มาก
อ้าวแต่ปีนี้เขาสวยขึ้นนะ
แต่ซึ่งปกตินางจะเป็นแบบนางจะใส่กางเกง
ใส่กางเก ง
กางเก
ใส่อย่างเงี้ยแล้ววันนี้มาใส่ชุดใหญ่ใหญ่กว่าฉันอีกฉันก็แบบ
ง
ยังไงยังไงยังไง
อ๋อก็คนชุดชุดดำหัวทองนั่นคือจีนเหรอ
ใช
ใช่่
จีน
ฉันไอ้นึกว่าเกาหล
จ
แต่
ี
ี
นางเป็นคาวบอยนางเป็น
ปีนี้เขาสวยขึ้นนะปีนี้
เขาสวย
คาวบอย
เออ
ขึ้นเขาสวยขึ้น
สวยขึ้นจริง
วันนี้ไอชวราก็สวยขึ้น
เหรอ
อืม
รู้สึกชีจะผอมลงนะชีจะผอมลง
ลุกลุกเย็นเขาสวย
ก็ไม่ผอมนะ
แล้วก็ดูหน้าแบบสดใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ชีอยู่มาสิบห้าปีแล้วใช่ไหม
เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็มาเดินคานสิบห้าปี
ส
เออเอามานาง
ของเขาบอก
ุดๆ
สิ
ยอมใจ
วันนี้ก็เลยมีมีช็อตให้ spokesperson ขึ้นไป congrats นางไง
อ่
ใช่
ชม
า
ใช่ใช่
ก็ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไป congrats นางด้วย
นานนานเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอยกมือฉันมีคำถามพรมมันแค่นั้นเองเหรอ
นั่นแหละแต่วันนี้ก็แบบเวียนหัว
ผมแค่นั้นฉันเพิ่งไปฉันเพิ่งได้ไปเห็นว่าในภาพ
ก็ฉันบอกแล้ว อืม
เอาเป็นว่า
มันดูเอะอะมากพรมแกก้าวไปหยุดก้าวไปหยุดก้าวไปหยุดแล้วแกก็
นี่เดี๋ยวก่อน
คือ
จบแล้วเหรอ
ศูนย์วัฒนธรรมยาวกว่าน่ะ
เออจริงๆเกิดทันสู่วัฒนธรรม
จริง
ไม่แต่แล้วจะให้ขนาดไหนจะให้เป็นกิโลก็บ้าก็อย่างนี้ไปวิ่งสนามสุขไหมคะ
ไหมอ่ะ ไม่แม่แต่หนูไม่ได้คิด แม่เอาจริงๆลงเออหน้าโรงหนังไทยเราอ่ะยังยาวกว่าเลยอ่ะ
นี่คืออนุ มันคืออนุภาพของเลนวาย
จริงป่ะ
เออว่ะมันดูมันดูใหญ่มันดูเอะอะมากเลยฉันไปยืนอยู่ตรงหน้าผมฉันแบบเอา
เออ
แต่มันมาค่ะ
เพียงเท่านี้เหรอ
ไม่ทะเลาะกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ๆไม่แต่เวลาเท่า
ไม่แต่ก็เท่านี้นั่นแหละ
แต่โมเมเชื่อไหมว่าเวลาเท่านั้นน่ะ
โอ้มันสุดมากจริงๆอ่ะ
แต่เราถือกล้องอ่ะเราถ่ายอ่ะเรายังมือสั่นเลยอ่ะ
ไม่คุณเรานะวิดีโอมือหนึ่งภาพนิ่งมือหนึ่งคือแบบเหมือนติ่งดาราเหมือนเดินตามชมพู่แล้วเป็นติ่ง
เออเออ
จริงมือมันสั่นไปหมดเลยอ่ะ
ดาราคือถ่ายถ่ายถ่ายแบบบ้าข้างมากเลย
แต่ปีเนี้ยเอาอย่างหนึ่งรู้ป่ะว่าทำไมรู้ป่ะมีความรู้สึกว่าลูกสาวปีเนี้ยรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากเพราะว่าหน้าผมมาครบอย่างปีที่แล้วยังหน้ามา
หน้ามาใช่ไหมผมไม่มา
แล้ววันเนี้ยเหมือนแบบว่าเขาจะตื่นเต้นมากเวลาเนี่ยสามวันแล้วเวลาชีใส่ชุดจีจีจะแบบว่าโอ๊ยตายแล้วตื่นเต้นก็ต้องแบบว่า
จริง
นิดนึงอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถือว่าทำแบบนี้
คือพูดแบบไม่มีเซ็นเซอร์อ่ะฉันต้องมีเครื่องดื่มนิดนึงยอมใจทุกครั้งทุกครั้งก่อนลงไปทุกครั้งจริงๆ
ถูกต้องแต่ แต่ชีก็ไม่เคยทำให้
เรียก
ไม่แต่แล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้พอใส่ชุดปุ๊บ
ผิดหวัง
งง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 ง
อย่างนี้เลยคือแบบ
ไม่หรอกเป็นเพราะว่าเธอสวยมากไง
ไม่รู้แต่มันแบบว่าพอใส่ชุดปุ๊บคือแบบสั่นอ่ะ
มันแบบชุดเชิ้ตมันมันมัน มันพร้อมมาก มันเหมือนแบบมันได้ดั่งใจเราจากจากที่เราผ่านผ่านมามันรู้สึกแบบว่าอันนู้นก็เขาจัดมาให้เราบางทีก็ไม่ได้เป็นตัวเขาเลยแต่ว่าปีนี้มันแบบ
อืม ไม่แต่ปีนี้คือทุกอย่างเราแบบ
มันเป๊ะมาก
เราเออแทบจะผ่านตาเราก่อนทั้งหมดยังมีพรุ่งนี้ที่ยังลุ้นอีกวันหนึ่งนะยังไม่รู้จะบูจะ
ถูกต้อง
ค่ำคืนนี้อีกค่ำคืนนี้มีอีกหนึ่งงาน
ใช่ซึ่งยังไม่มีอะไรจะใส่แล้วเดี๋ยวจะไปคุยก่อนนะค่ำคืนนี้
ยังไม่มีอะไร
เออแต่ทางเรา
ในส่วนของค่ำคืนนี้นะคะไปไหนคะ
เดี๋ยวขึ้นไปมีปาร์ตี้ของโชภาอีกที่ rooftop ที่ชั้นเจ็ดใช
ซึ่งที่นี่ ดีใจแล้วตอนแรกเขามาบอก
่
เปลี่ยนชุดอีก
บอกไปที่
ใช่ไม่วันนี้โชภาก็มีสอง
ก็เปลี่ยน
อ๋อ
ปาร์ตี้มีอันนึงคืออะไร Gentleman something แล้วก็อีกอันนึงคือของ
something something
Vanity Fair ซึ่งต้องไปแต่ของเราแต่ของเราคืออยู่ที่นี่
อ่าต้องไปที่อื่นเราอยู่ที่นี่ อ่าโอเค
แต่ก็เป๊ะๆหมดเลยนะก็ถือว่าโอกาสเป็นโอกาสที่ดีมาก
สบายใจ สบายใจไก่ย่าง
เออสบายใจกันนี่เดี๋ยวเราออกไปรำข้างนอกมาเพราะว่าเดี๋ยว
สบายใจไก่ย่าง
เออเรา
เรา
ไปโอเค
ไป
bye bye ก่อนนะบ๊ายบายทุก คน
bye bye นะขอบคุณมากเลยจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณค่ะ
love you.